สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ในวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือ ทักษะของการลงความคิดเห็นจากข้อมูล เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าทักษะนี้มันเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูลกันนะคะ ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล หมายถึง การใช้ประสาทสัมผัส สัมผัสสิ่งของ หรือเหตุการณ์ เพื่อให้ได้ข้อมูลอย่างหนึ่ง แล้วเพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวลงไปให้กับข้อมูลนั้น ความคิดเห็นส่วนตัวอาจได้มาจากความรู้เดิม หรือประสบการณ์เดิม หรือเหตุผลต่างๆค่ะ ซึ่งการลงความเห็นจากข้อมูลจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ลักษณะนะคะ นั่นก็คือลักษณะที่ 1 เป็นลักษณะของการอธิบาย หรือการสรุปเกินข้อมูลที่ได้ 2 เป็นการเพิ่มหรือใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของเราลงไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พืชที่อยู่ในภาพที่นักเรียนเห็นในขณะนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าพืชที่นักเรียนสังเกตเห็นนี้เป็นภาพของพืชอะไรค่ะ มีใครตอบได้บ้าง ใช่แล้วค่ะ ต้นพืชที่นักเรียนเห็นในขณะนี้นะคะ นั่นก็คือต้นหมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าข้อมูลที่ได้จากการสังเกตเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า ข้อมูลแรกนะคะ ใบไม้มีสีเขียวแกมเหลือง ถ้านักเรียนเห็นตรงกับคุณครู แสดงว่าขณะนี้นักเรียนใช้ทักษะการสังเกตนะคะ 2 ใบมีลักษณะเรียวยาว เช่นเดียวกันค่ะ การที่นักเรียนบอกลักษณะของใบ เป็นการใช้ทักษะการสังเกตค่ะ 3 ปลายใบมีความแหลมค่ะ เป็นการใช้ทักษะการสังเกตเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงการที่นักเรียนบอกว่าลำต้นตั้งตรงและมีลักษณะเป็นข้อป้อง ก็เป็นการใช้ทักษะของการสังเกตค่ะ แต่ว่า ในข้อมูลถัดไป ถ้านักเรียนบอกว่าใบไม้คล้ายกับใบมะพร้าว อันนี้ล่ะค่ะ เป็นการลงความเห็นจากข้อมูล เนื่องจากว่าการที่นักเรียนบอกว่า ใบนี้คล้ายกับใบมะพร้าว เป็นการใช้ ประสบการณ์ หรือเป็นการใช้ความรู้ที่นักเรียนมีอยู่ มาตัดสิน หรือว่ามาลงความคิดเห็นกับข้อมูลนี้ทำให้นักเรียนสามารถพูดหรือบอกได้ว่า ใบไม้ของต้นหมากคล้ายกับ ใบของมะพร้าวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอพร้อมกันนะคะ และในระหว่างที่ดูวิดีโออย่าดูเพลินๆนะคะ นักเรียนต้องสังเกตและเก็บข้อมูล เพราะว่าเราจะนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกต ไปทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่นักเรียนจะต้องสังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ตั้งใจดูดีๆนะคะ ว่าคลิปที่ 1 และคลิปนี้มีความแตกต่างกันหรือไม่ แล้วอะไรที่เป็นสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปของคุณครูทั้ง2วิดีโอแล้วนะคะ จำได้ไหมคะว่าตัวเองได้ข้อมูลอะไรและสังเกตเห็นอะไรบ้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึก skill หรือว่าทำแบบฝึกหัดลองดูนะคะ ว่า จะทำได้ไหม เรามาลองดูกันนะคะ ว่าข้อมูลที่ได้จากการดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ คุณครูสรุปมาให้ทั้งหมด 5 คำถามนะคะ ให้นักเรียนลองดูนะคะว่าข้อมูลที่คุณครูให้มานี้เป็นการสังเกตหรือการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ รากพืชมีสีขาว อย่าเพิ่งตอบนะคะ เก็บคำตอบไว้ในใจค่ะ ข้อที่ 2 รากที่งอกออกมาจากเมล็ดก่อนหน้า จะเป็นรากแก้ว ข้อที่ 3 ใบพืชมีสีเขียว ข้อที่ 4 ใบพืชที่เรียวยาวเส้นใบขนานเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว หรือว่าข้อที่ 5 พืชชนิดที่ 1 น่าจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ นักเรียนลองคิดคำตอบเอาไว้ในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ได้คำตอบครบกันไหมคะ เรามาเฉลยกันนะคะ สำหรับข้อที่ 1 ค่ะ รากพืชมีสีขาว มีใครได้คำตอบตรงกับคุณครูบ้างคะ คำตอบก็คือการสังเกตค่ะ ข้อที่ 2 รากที่งอกออกจากเมล็ดก่อนหน้า เป็นรากแก้ว ใช่ค่ะ รากที่งอกออกจากเมล็ดเป็นรากแก้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนทราบดีอยู่แล้วว่ารากที่งอกออกมาก่อน อันดับแรกเป็นรากแก้ว เพราะฉะนั้นเป็นการใช้ประสบการณ์หรือใช้ความรู้เดิม เราจึงตอบข้อที่ 2 นี้ว่าเป็นการลงความเห็นค่ะ ข้อที่ 3 ใบพืชมีสีเขียว เป็นการสังเกตค่ะ ส่วนข้อที่ 4 ใบพืชที่เรียวยาวเส้นใบขนานเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นการลงความเห็นค่ะ เพราะนักเรียนทราบอยู่แล้วว่าลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว จะมีลักษณะของเส้นใบเป็นแบบขนานนะคะ ส่วนข้อที่ 5 พืชชนิดที่ 1 น่าจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ อันนี้ก็เป็นการลงความเห็นค่ะ เพราะลักษณะของพืชใบเลี้ยงคู่ที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะของใบเลี้ยงที่งอกออกมาจากเมล็ด 2 เมล็ดค่ะ และรากที่งอกออกมาก็ยังมีลักษณะของการเป็นรากแก้วด้วย เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 จึงเป็นการลงความคิดเห็นค่ะ ว่าแต่ใน 5 ข้อนี้มีใครตอบได้ 5 ข้อบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ 3 ข้อละคะ มีไหมเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทำได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดหลังจากดูคลิปวิดีโอกันนะคะ